โอเค โอเค เข้ามายัง
ครบยัง
อืม อืมใครเนี่ย ใครเนี่ยหน้าไม่เหมือนเราเลย แต่ก็หน้าคุ้นๆอยู่ โอเค มากันหมดได้ยัง
หมดไหม
โอเคค่ะ โอเค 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 เข้ามานั่งกัน เข้ามานั่งกัน ทุกคน
ทำไมอ่ะ เลี้ยวก็ดี ตรงนี้ไม่ค่อยดี
โอเค โอเค
ประกาศเลยไหม
ค่ะ น่าจะหมดแล้วเนอะ
ประกาศดิฉัน
โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาดูโชว์สนุกไหม เย้ส่งเสียงให้ member ข้างหลังได้ยินหน่อยสนุกไหม น่าจะปลื้มใจกันแล้ว <laughs> ใช่เพราะว่าเราก็ซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงสำหรับ theater นะคะสำหรับ stage นี้เพราะว่ามีเวลาน้อยกันอยู่พอควรตอนแรกก็แบบแอบกังวลว่าจะทำได้ไหมเพราะเวลามันน้อยมากจริงๆ แต่ว่าทุกคนทำได้แล้วก็เชื่อว่าทำออกมาได้ดีด้วย เพราะว่าดีใจที่ทุกคน enjoy กันนะคะ ขอบคุณที่ใส่เสื้อวันเกิดกันมาด้วยบางคนใช่แล้วก็มีป้ายไฟมีแท่งไฟมาเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาส่งกันในวันนี้ แล้วก็ยังไงทุกคนไม่ต้องเศร้านะ อันนี้เราเป็นแบบ session happy แล้ว ใช่ไม่เคยเศร้าหรอกคนแถวเนี้ย <laughs> ไม่เศร้าไม่เศร้า ใช่ อยากให้ทุกคนยิ้มกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราก็เติบโตกันไปด้วยรอยยิ้มนะคะ ทุกคนไม่ต้องเศร้าไม่ต้องอะไรนะคะ เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข happy you know โอเค
You know ด้วย
<laughs> โอเค งั้นตอนนี้เรามาถ่ายรูปกันไหม หรือว่าไงดี มอบดอกไม้
ร้องเพลงไหม
ใครมีดอกไม้มา ของดอมโอ้ค่ะขอบคุณนะคะไม่เป็นดอกไม้ถักด้วย น่ารักมากเลย ใครพูดอะไรนะ <laughs> ฮะร้องเพลงเหรอ อุ๊ย คุณเป็นนักร้องเสียงเพราะแน่นอน เราเชื่อมั่น <laughs> โอ้โหขอบคุณค่ะ สวยจัง แต่สวยไม่เท่าคนให้หรอกว่ะ รุ่น3ค่ะรุ่น3 <laughs> โอเคขอบคุณนะคะ
มีหลายจอ
น่ารักทุกอันเลยว้า ขอบคุณมากเลยจากใครเอ่ย ขอบคุณนะคะ <laughs> อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป สีชมพูวิงวับน่ารักเชียว อ่ะวางวางวาง ครูลำโพงมันแพง
จุลินเหรอ
อ๋อ ร้องเพลงเหรอคะ โอ้โอ้ ตายละรู้สึก <laughs> มาลีเหรอมาลีเหรอเอาว่าเอาเลยเหรอ เอ้า เอ้าเฮ้ยใช่แล้วก็ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ด้วยนะคะเอาจริงทุกคนหนูนึกว่าหนูจะไม่ร้องไห้ละเพราะว่าตอนแบบร้องเพลงซากุระใช่ไหมเราไม่เห็นหน้า
เป็นไปไม่ได้
member ไงแล้วก็แบบอ๋อชิวๆเพลงนี้พอจบเพลงปุ๊บแบบปุ๊บแล้วหนูก็ว้า <laughs> ใช่ขอบคุณมากเซอร์ไพรส์สุดๆน่ารักน่ารัก หาเนื้อเจอยังหาเนื้อเจอยัง ลามี่ มาลี่ค่ะ เอาไม้ไหม
มา
ความฝันมันไกลไป
เอาเก็บไปแล้วอ่ะ
มันไกลไป ขอบคุณค่ะ คุณคือนักร้องเสียงเพราะค่ะ
เสียง อ๋อ
ใช่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะใครพูดฟัด <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคเรามาถ่ายรูปกันไหม ถ่ายรูปรวม ถือดอกไม้ได้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ถือหมดเลยเหรอ
หันฝั่งนี้นะ ทุกคนหนูจะไม่มีไมค์แป๊บนึงนะคะ
อ่ามากับก่อ
ครู
ไปไหน
เดี๋ยวครูถ่ายให้ ปีใหม่ เอาท่ากุ้งด้วยไหม
ค่ะก็ โอเค วันนี้ก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้คนข้างหลังเห็นหน้าหนูไหม
เออข้างบนดีกว่า เออ
ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ ยังไงก็จะไม่หายไปไหนมีช่องทางใหม่ให้ติดตามแน่นอน
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ฝาก CGM48 ต่อไป แล้วก็ขอให้เรารักกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ยืนถ่ายดีกว่า เอาสิ
ขอบคุณนะคะ กิ้งไปด้วยกันนานๆ ได้เลย
โชว์กิ้งหน่อย
เราจะกิ้งอย่างเดียวเลยเหรอ เราจะกิ้งไปเรื่อยๆนะคะ
โชว์หน่อย
จนสุดเส้นทาง มีเพลงมาเอะด้วยนะ
สุดเส้นทาง
คิดถึงก็เลยแบบอยากเต้นอะไรอย่างนี้
เอาเลย
แล้วก็เพลงที่แบบทุกคนทรมานโหยหวนกันอยู่ข้างหลังก็คือหมื่นเส้นทาง ใช่ มันอาจจะดูแบบอุ้ยชิลๆสนุกอะไรอย่างนี้ แต่คนเต้นเหนื่อยมากหนูบอกไว้ก่อนเพลงนี้แบบ ยิ้มยิ้มทุกคนยิ้มแน่นอน ตอนแรกก็กังวลว่าแบบเฮ้ยเต้นชุดนี้ได้เลยเหรอ แต่เราทำได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใช่ เราต้องพกรองเท้ามาหลายคู่หน่อย
อืม
มี IG ใหม่นะคะ ทุกคนยังไม่มีชื่อ คือยังไม่มี IG เลยอ่ะ เดี๋ยวหนูไปเปิดนะ
โอเค
ใช่ทุกคน อะไรนะโหวตชื่อ มีชื่อแล้ว มีชื่อแล้ว
อ๋อ บอกเลยบอกเลย
ใบ้หน่อย 4 พยางค์ เจ
เจดื้อดื้อดื้อ
โอ้โห มันก็จะแรงไปไง มันไม่ใช่ความจริงแบบ fake news อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คนดีสีเชียงใหม่ ชื่อใหม่ เกิน ฟ้าผ่า ดีนะมันเป็นที่ปิดอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนด้วยขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วก็คิดถึงกันเมื่อไหร่ก็ได้เพราะหนูก็จะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายดีใจที่ได้เจอนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
บ๊ายบาย
จะไปทางไหน
ใครมาอีกแล้ว
ฮะ เออ